มันต้องเลาะแกนตรงนั้นนี่เหรอ
ไหน
แกนดิบๆมันเหรอ
นี่ลูกเป็นดิมัน นี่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  เป็นดิมันนั่นน่ะนี่นี่ นี่
เออตรงนั้น
มันตันรอบเลยนะ
มันตันหลอก
นี่นะ
ตอนมันต้องลองวัวลองควายกิน กระสอบออกมา
หกเชียร์เหรอ เพราะมันจะมีหน่วยมัน
ก็น่าจะพูดถึงของพื้นบ้านนะ
ก็นี่ได้สัมภาษณ์ตอนนั้นเนาะ
แล้วก็มีหน้ามีหน้ายุกวันเหรอ
อืม
แหมน้อยเดี๋ยวมีหน้า
ทีนี้มา กะโครงการนี่ คนทับชื่อกว่าจะชื่อกว่าจะก้านนั่นเยอะนี่ สองหมู่บ้านนี่
อบคู่ละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
จวกขึ้นละ
แม่น้องโบ๊ะบ้าน
ปล่อยกู้ไม่ได้มีอย่างเดียว จำน้ำมันลำเลย ถ้าจำน้ำเมียได้จำน้ำเมีย
โอ้
รับหน้าบนประหยัด บอกองสวดมนต์จบปูจารประกาศแล้วหรอ ต่อไป มาหมูเกิดวันลักไปเลี้ยงบ้าน
ฮะ พอเราเก็บหมื่นวะ
เกิดบ้านเอาไว้บ้านเอามา
ห่วงเอออันอันนี้มันโบ๊ะง่ายโบ๊ะยากว่ะ
ราคาข้างกระมัง
เขาต้องเอามาตากแดด
กระมังกันเท
สี่สิบ
ตาย
ราคาดีก่อนเป็นไง
แล้วมัน
พี่น้องสตาทั้งหลายเกิดได้ยินก็เขาบอกว่าได้ ไปทำบุญตักบาตรปล่อยนกปล่อยปลาพี่น้องก็ได้ยิน
นี่
มาแต่ว่าเนี่ย
ฮะ ฮะ
เป็นเจ้าอาวาส
เก็บมาแต่ว่าเนี่ย
สอง
โอ้ไปกับพี่เขาเผยตะชุกนะกับเก็บเงินยันจะได้ไป
เอาหมาเอาแมวไปทำลูกทำหมันฉีดยาคุมเพื่อ
โอ้ผมมากินเหล้าได้มาแต่คืนให้ง่วงเหล้าให้นอนให้เจ้าแจ้งเดียด
นี่ บริษัทนี้ได้
อืม
แค่นี้อ๋อ
ช่วงคนละ ดูใส่ดูเสียด
แอร์น่ะ
มันตัวแอ
แบบนี้ได้ไหมก็แอ
ยำได้ของ พอมได้กับพดไปสักเกีย
นี่เล็บมือแกะมันได้เลย
กินเลยกินเลย
เนี่ยรับรักกระดึ้มได้พอหน้าพอตาไปสักคนน้ำเดียวนี่โบ๊ะอย่างเดียวอ่ะ เก็บในป่า
เนี่ย
เออตัวใครตายไปแล้วคุณลืม
ครับ
คนไปเก็บนี่เก็บเฉพาะหน้าฤดูจะเข้าฤดูหนาว
นะ
แล้วก็เอามาเอามาโบ๊ะโบ๊ะเสร็จแล้วไอ้ตามึนๆนี่ราคามันจะถูกไอ้ตา ตาที่บะมึนนี่มันจะแพง
บีไปไหน
ครับ
นี่ลิตรสี่สิบอันนี้ลิตรเสาห้าตามึนๆ
เอา
นะฮะ
ผมมีปอกก้ามาฮับ บะหมื่นเจ้าอีสานเป็นห้องบักบก
เลยเนี่ย
บก
อืม
อืมบก
บกเนี่ย
ที่บ้านเฮาห้องบะหมื่น
ครับ
สมัยก่อนก็บ่ได้ไปเก็บในป่านะงัวมันกินมาแต่มันเอามา
ปีนี้ราคาดีสุดนี่
ราคามันงามอยู่
อืม
โอ้
อันอู้ถึงว่าแต่ก่อนนี่เขาไปเก็บใน
ลิตรเนี่ยสี่สิบบาทนั่นแหละชื่อเขาอะ
ในในขอกงัวเนาะ
รี
โตเนี่ย
งัวมันกินกินแล้วมันก็เอามา
เอาโบ๊ะแล้วมาตากมันแห้งแล้วไหน
ซ่อมซ่อมเอียงแล้วก็มัน
ครับ
แล้วก็
ก็คายออกมา
นะสวนลิตร